ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพฤหัสตรงกับวันที่ 30 ของเดือนตุลาคม ซึ่งตรงกับขึ้น9ค่ำเดือน 12 ปีมะเส็งสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ เราก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่าเป็นอย่างไร การฟังนั้นก็ถือว่าเป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่าในแต่ละวันนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีโชคมีลาภ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคลสำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไร ก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้สีแดง จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกันถ้าเป็นไปได้ให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านและงานเก่าๆที่ยังค้างๆอยู่ท่านก็จะต้องรีบทำให้เสร็จในช่วงของ วันนี้ ในเรื่องของการเงินดีวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายในช่วงของวันนี้ แต่ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในช่วงของวันนี้คนรักก็รู้สึกว่าดีพูดจาดีเอาอกเอาใจทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวจะเป็นสีที่เป็นมงคลนำโชคนำลาภนั่นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวในวันนี้จะมีโชคมีลาภการเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกันวันนี้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ในเรื่องของการงาน วันนี้ก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะยุ่งยากสักหน่อยในเรื่องของการงานวันนี้งานบางสิ่งบางอย่างจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ถ้าหากว่าเรามีลูกน้องต้องคอยระมัดระวัง ในเรื่องของการทำงานวันนี้ถ้าหากว่าเราปล่อยลูกน้องเราอาจจะเสียงานเสียการก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องระวังเข้าไว้ให้ดีในเรื่องของการเงินการทอง วันนี้จะมีคนมาขอหยิบขอยืมระวังให้ท่านระวังไว้อาจจะมีคนมาพูดจาหลอกลวง ให้ท่านเสียเงินเสียทองได้เพราะฉะนั้นอย่าหูเบาให้ใจหนักๆไว้ มิฉะนั้นท่านจะเสียเงินเสียทองได้ ในเรื่องของคนรักก็ดีวันนี้เอาอกเอาใจพูดจาดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของ การทำงานนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้สีชมพู จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรวันนี้จะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระมัดระวังสักหน่อยการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ หรือที่สูงที่ต่ำระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการเงินการทองดีวันนี้จะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่านท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืมไปในช่วงก่อนนั้นเขาจะเอามาคืนเป็นบางส่วน ก็จะทำให้ท่านได้รับทรัพย์จับเงินในวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ต้องระวังสักหน่อยวันนี้คนรักอาจจะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยอาจจะมีการใจน้อยหรือว่าแง่งอนให้ท่านระวังไว้ ต้องใจเย็นๆมิฉะนั้นจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้นี่ก็คือ ท่านที่เกิดในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมา เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวัน พุธประจำวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนเป็นสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอีกเช่นเดียวกัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีคนนำพาให้ท่านไปได้งานที่ดีจะเป็นงานที่โดดเด่นและเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรอีกด้วยท่านเคยสมัครงานอะไรไว้ท่านจะได้ข่าวดีในวันนี้จะมีคนนำข่าวนั่นมาให้ท่านท่านจะได้ทำงานที่ดีท่านเคยสมัครไว้ในช่วงก่อนนั้น ในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่บ่อยครั้งอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยวันนี้ ในเรื่องของคนรักก็ดีวันนี้พูดจาดีทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันการงานก็ให้คำปรึกษา หารือได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดี เป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีแต่โชคแต่ลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกันวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภคนที่เกิดในวันพระฤหัสให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ ในเรื่องของการงานจะเหมาะกับการลงทุนวันนี้ลงทุนอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองจะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องอีกเช่นเดียวกันนี่ก็คือคนที่เกิดในวัน พระฤหัสประจำวันนี้คนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้ก็ดีไม่จู้จี้ไม่หงุดหงิดให้ความคิดให้ความช่วยเหลือได้ ในเรื่องของการทำงานในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคล จะมีโชคมีลาภอีกด้วยในเรื่องของสีติดเนื้อติดตัวติดตนคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ นั่นก็คือสีฟ้าสีฟ้าสีน้ำเงินสองสีนี่เป็นสีที่ดี เป็นสีที่ติดเนื้อติดตัวและจะมีโชคมีลาภการเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านงานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีอยู่แล้วมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันวันนี้จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ในเรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังท่านจะเป็นคนที่จ่ายเงินเก่ง ท่านทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไว้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย ในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็ต้องระวังอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการพูดจา เรียกว่ากระแนะกระแหนหรือว่าพูดจาเหน็บแนมให้ท่านระวังไว้ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน ถ้าหากว่าใจร้อนแล้วต้องมีเรื่องแน่นอนเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลจะมีโชคมีลาภอีกด้วยในเรื่องของสีที่ดี สีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภได้ในวันนี้การเสี่ยงดวงของคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็จะ มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะกับการค้าขายท่านจะขายอะไรวันนี้จะดีมากๆการลงทุนก็ถือว่าสุดยอด ท่านลงทุนอะไรก็จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเรียกว่าทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงนี้คนเกิดในวันเสาร์ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทองจะหาง่ายในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเพิ่งคบกันเพิ่งเจอ กันในช่วงนี้ก็จะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดูดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในวันนี้ก็ขอทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี